ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ คือเป็นเสื้อคอปีนค่ะ ปีนเฉียงมาข้างหน้า แล้วก็มีต่อเอว แล้วก็เป็นแยกทวิตค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้เรามาทำกันเลยนะคะ ช่วงอกค่ะ เราบวกแปดเซน เอวบวกหก สะโพกบวกเจ็ดค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราปิดเกล็ดคอก่อนนะคะ การอ้าหนึ่งเซน หนึ่งเซน ช่วงบ่าค่ะ เราจะปิดอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดเจ็ดพอค่ะ เรามาปิดกันเลยค่ะ ปิดบ่าหน้าค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาวาดรักแร้ใหม่ให้สวยค่ะ โค้ง เราจะมาดูวิธีการสร้างเกล็ดกันต่อนะคะ ช่วงนี้อกห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบแปดหารสองก็ได้เก้าค่ะ ช่วงชายล่างก็ได้เก้าเซนเหมือนกันค่ะ แล้วเราจะตีออกค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่ง ถ้าคนตัวเล็กนะคะ ออกจากจุดนี้ค่ะ เก้าเซน สองเซนครึ่ง เพราะว่าจะทำให้เกล็ดไม่ตรงทื่อเกินไปค่ะ การสร้าง เราตีเลยค่ะ ตีตรงมาที่ข้างล่างเลยค่ะ ช่วงเอวที่เราบวกหก เราเข้าจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราวาดเลยค่ะ วาดโค้งมา ความยาว ความยาวตัวนี้เราวาดจากจุดข้างคอเนี่ยค่ะ ผ่านจุดยอดอกลงมา อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ คือเส้นนี้นะคะ ตัวตีเลยค่ะ ช่วงเอวเราก็จะวาดเลยค่ะ วาดมาที่ตรงที่จุดความยาวนี่เลยค่ะ เอวข้างขึ้นหนึ่งเซน ตอนนี้เราวาดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเกล็ดเราอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนจุดสอง เกล็ดใหญ่เราเอาเกล็ดใหญ่สองเซนครึ่ง ถ้าคนเอวใหญ่เราจะช่วงเกล็ดตรงนี้นะคะ เราจะล่นได้ค่ะ เกล็ดใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งก็ได้ค่ะ คัดอกเราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง ล่นเกล็ดนะคะ อกจะได้ไม่ลอย วาดเลยค่ะ มาที่ปลายเกล็ดค่ะ ปลายเกล็ดเราตรงจุดสะโพกเล็กลงมาห้าเซน ตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะมาวาดคัด บ่าหน้านะคะ ช่วงตรงนี้คัดบ่า เราวาดโค้งมาเลยค่ะ โค้งมาที่จุดบ่าหน้า จุดยอดอกนี่เลยค่ะ เรามาร์กจุดนี้ไว้ค่ะ จุดยอดอก พอเราได้แล้วเราจะตัดนะคะ เราทำจะได้ไม่ ไม่กระดาษไม่โป่งขึ้นนะคะ เราตัดก่อนค่ะ ตัดโค้งค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้เราก็จะมาแปะกระดาษนะคะ ตัวนี้เราจะต้องแปะกระดาษไปอีกอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราสร้างเป็นปกคอเฉียง เราจะต้องทบกระดาษไปอีกแถบหนึ่งเลยค่ะ สร้างแพทเทิร์นไปอีกแถบหนึ่ง เราแปะเลยค่ะ เราจะมาแปะข้างหลังเลยค่ะ ทำให้เรียบร้อย ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็จะตรงนี้ค่ะ ที่เราแปะ เราก็ทบจุดกลางค่ะ กระดาษที่เราสร้างตัวคือเส้นนี้นะคะ ทบเลยค่ะ พับค่ะ พับ พับทบค่ะ พับทบที่เราแปะไปนะคะ เราตัดก่อนค่ะ ส่วนที่เหลือ ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะกลิ้งนะคะ กลิ้ง ส่วนที่เราอีกแถบแถบขวามือค่ะ ไปอยู่แถบซ้ายมือ เพราะเราจะต้องวาดวาดคอปกอีกชั้นหนึ่ง วาดคอปกอีกแถบเฉียงกันนะคะ กลิ้งเลยค่ะ กลิ้งไหล่ กลิ้งคอ ช่วงบ่าค่ะ คัดโค้ง ช่วงเอว ช่วงความยาวค่ะ เส้นเอวค่ะ เราต้องมาร์กไว้เลยนะคะ เส้นเอว เกรด จุดยอดอก ค่ะเราได้แล้วเราจะมาสร้างกันต่อ เราคลี่กระดาษออกมานะคะส่วนที่เรากลิ้งออกมาแล้ว เราก็มาวาดเลยค่ะวาดตามเส้น เส้นรักแร้ ตรงนี้ช่วงเอวนะคะ ชายล่าง นี่ช่วงคัดอกค่ะ แถบนี้มาร์กจุดยอดอกไว้นะคะที่เรากลิ้งมา เราแปะกระดาษหน่อยค่ะ นี่คือช่วงคอค่ะ ไหล่ เราจะนำส่วนของชิ้นหลังนะคะเราจะมาวาดคอกันก่อนค่ะชิ้นหลังที่เราได้นะคะเนี่ยค่ะ เราจะมาสร้างคอตรงจุดนี้นะคะแถบซ้ายเอ๊ะโทษทีค่ะแถบขวา คอเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่ง เรามาร์กไว้เลยค่ะ ตรงจุดนี้สองเซนครึ่ง คอหลังเราจะลงแค่หนึ่งเซนค่ะชิ้นหลังหนึ่งเซนเราวาดเลยค่ะวาดคอหลัง พอเราวาดคอหลังได้แล้วเราวัดไว้ก่อนค่ะ ค่ะคอหลังเราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าเซนค่ะพอเราได้เก้าเซนแล้ว เรานำกระดาษค่ะ มาอีกหนึ่งชิ้นมาแปะตรงนี้นะคะเราจะสร้างคอค่ะเป็นคอตั้งคอปีน ค่ะพอเราได้คอแล้วนะคะตรงจุดนี้เราตีตรงเลยค่ะเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไปที่เราวัดคอหลังได้เก้าเซนเราตีขึ้นเลยค่ะเก้าเซน แล้วตรงนี้ทำเป็นเส้นตั้งฉากนะคะ คอใหญ่สามเซนครึ่ง เราวาดเลยค่ะตรงนี้ก็จะออก คอออกคอเข้า สองจุดห้า คอออกสามเซนครึ่งวัดจากจุดนี้ออกมานะคะเราวาดเป็นคอปกค่ะเนี่ยค่ะ โค้งตัวนี้จะเป็นคอเฉียงนะคะเราวาดเลยค่ะวาดเฉียงลงมาได้เลยโค้งลงมาเลยค่ะ ตัวนี้เราจะคือตีเฉียงโค้งมาตรงจุดจุดเอวเลยนะคะตรงจุดเอวตรงจุดนี้การต่อจุดเอวจะมีต่อเอวด้วยค่ะต่อเอวจุดนี้คอ ช่วงเอวเราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนค่ะชิ้นชิ้นหน้าชิ้นข้างลงเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะเซนครึ่ง ค่ะแล้วเราก็จะมาปิดเกล็ดค่ะปิดเกล็ดแล้วก็จะมาวาดเอวค่ะต่อเอวก่อน เดี๋ยวเราก็จะทำต่อช่วงช่วงคอลงมาค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วตัวนี้เราเหมือนกันค่ะเราปิดเกล็ด เราวาดเลยค่ะวาดเชื่อมต่อเป็นการต่อเอวลงมา นี่ค่ะนี่คือเส้นรอยต่อ พอเราได้แล้วนะคะเราจะวาดคอเลยค่ะการวาดคอและวาดโค้งมาตรงนี้จุดนี้ได้แล้วนะคะ คอจะเป็นโค้งแบบนี้เลยค่ะโค้งมาตีมาเลยค่ะผ่านมาตรงถึงจุดที่เราต่อเอวนี่เลยค่ะ เราตีโค้งมานี่เลยค่ะที่จุดต่อเอว ตามแบบนะคะ นี่เราได้แล้วค่ะตรงจุดนี้เราจะมาดูคอแถบซ้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะคอแถบซ้ายก็เหมือนกันค่ะเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่ง สองจุดห้า เราตีเส้นตั้งฉากขึ้นเลยค่ะ เราวัดได้คอหลังเก้าเซน เราตีตั้งฉากเหมือนกันค่ะ คอใหญ่สามเซนครึ่ง ตั้งฉากเลยค่ะ ช่วงคอค่ะตรงนี้คอเข้าสองเซนครึ่งแล้วคอออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่งแล้วเราวาดมาเลยค่ะวาดเป็นคอตรงลงมา ช่วงคอนะคะเราจะคร่าวๆลงมาได้เลยค่ะตรงนี้เป็นวาดเป็นคอเหลี่ยมลงมาแล้วก็จะคือตรงนี้เป็นเฉียงลงมาตีเฉียงลงมาตรงจุดนี้นะคะ เราวาดเลยค่ะ นี่ค่ะคอจะเฉียงลงมาแบบนี้ ค่ะนี่เราได้คอแล้วคือส่วนของเป็นการคอตั้งนะคะนี่คือเป็นส่วนของชิ้นหน้า ค่ะนี่รูปคอเราได้แล้วนะคะคือการทำ เราจะมาดูช่วงการวาดเอวกันต่อค่ะจุดนี้คือการจุดนี้นะคะตรงจุดแถบซ้ายเราจะตีตรงมาตรงนี้เลยค่ะตรงจุดอก ช่วงแถบซ้ายเราตีตรงนี้เลยค่ะจะอยู่ในช่วงเกล็ดเราตีตรงลงมาเลยค่ะ แถบซ้ายจะยาวกว่าแถบขวา เราแปะกระดาษก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้ นี่ค่ะเราตีตรงลงมาเลยค่ะ ช่วงแถบซ้ายจะยาวลงมาจากจุดจุดชิ้นหน้าเนี่ยค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเรากะแล้วอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเซนค่ะสิบเซนลงมาสิบเซนแถบซ้ายจะอยู่ในจากในเกณฑ์เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะแถบซ้ายอยู่เส้นนี้เราจะขึ้นอีกประมาณเซนครึ่งเราวาดเลยค่ะวาดโค้งขึ้น นี่คือแถบขวา เราจะดูแถบซ้ายกันต่อแถบซ้ายเราจะวัดตรงจุดนี้ด้วยค่ะที่ขึ้น สิบสามเซน สิบสามเซนแล้วเราตีเลยค่ะตีโค้งมาตรงจุดนี้ ตีโค้งมาที่สิบเซนนี่ค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้ว ส่วนของแถบ แถบขวาแถบซ้ายนะคะตรงนี้คือส่วนของแถบซ้ายแถบขวาค่ะเราจะมาสร้างกันเลยค่ะว่าตรงจุดไหนแถบขวาจะอยู่ในในเกณฑ์แถบนี้นะคะเส้นนี้เราจะปิดเกตค่ะเราตัดก่อนค่ะ จะงงกันไหมคะคือการทำค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรากลิ้งก่อนค่ะกลิ้งส่วนของแถบซ้ายออกมาก่อน แล้วเราจะมาแยกค่ะ นี่ค่ะส่วนของแถบซ้ายที่เรากลิ้งออกมา นี่คือจุดเอว นี่เราพักไว้ก่อนนะคะเราได้มาแล้ว เราจะวาดเลยค่ะตีส่วนที่เราทำแถบซ้ายออกมากลิ้งออกมาเลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะส่วนที่กลิ้งออกมา ช่วงเอวค่ะ ตรงนี้จะมีเกล็ดนะคะตรงนี้ที่เกล็ดเราได้ เราตัดก่อนค่ะ เราจะมาปิดเกล็ดนะคะตัวนี้ปิดเกล็ดก่อน ค่ะแถบซ้ายที่เราเห็นเราได้มาแล้วนะคะตรงเกล็ดเนี่ยค่ะเราจะตีตรงเลยค่ะเราก็จะแยกเป็นทวิตค่ะ เราตัดเลยนะคะตรงจุดนี้เราตัดเลย เรามาแยกกันเลยค่ะทวิตสองชั้น เราตีตรงก่อนค่ะ เส้นกลางนะคะเส้นกลาง ทวิตอยู่ในเกณฑ์ประมาณใหญ่อยู่ในเกณฑ์ข้างละสี่เซน ทั้งหมดแปดเซนค่ะ ก็ได้ข้างละสี่เซนเราตีตรงเลยค่ะ ทั้งหมด สองจีบนะคะก็ข้างละแปดเซนเหมือนกัน ตรงนี้คือแปดต้นนี้คือแปด ตรงนี้คือแปดเหมือนกันค่ะ นี่คือเส้นกลางนะคะทวิตคือเราเนี่ยค่ะเราจะตรงจุดนี้เลยนะคะเราแปะกระดาษก่อน ค่ะตรงจุดนี้เราจับเลยค่ะเราจับทวิต คือเส้นทวิตคือจุดนี้คือจะเป็นจุดกลางนะคะเราจับเส้นนี้ก่อนชนกัน เส้นนี้ชนกันค่ะ มาชนกันนะคะคือจุดกลาง เราแปะก่อนค่ะเราแปะก่อน เราก็จะมาจับอีกชิ้นหนึ่งค่ะจับทวิตซ้อนอีกเหมือนกันทวิตซ้อนตรงนี้จุดนี้อีกชิ้นหนึ่ง แล้วชิ้นนี้ค่ะแล้วก็แปะซ้อนขึ้นมาอีก นี่ค่ะคือการเป็นการจับทวิต เราติดเลยค่ะ พอจับได้แล้วนะคะเราก็เอาชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นส่วนที่เราจะแปะเนี่ยค่ะ โทษทีค่ะตรงนี้ ติดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราออกก่อนนะคะ เราติดตรงนี้เลยค่ะที่เราชนกันเรา mark ไว้ก่อนค่ะตรงนี้ที่เราได้เรา mark ไว้ก่อนเราติดค่ะติดส่วนที่อยู่แถบข้างอีกชิ้นหนึ่งนะคะเราติดเลย ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จับเลยค่ะ จับทวิตนี่ค่ะมาชนกันตลอดเลย เรากัดไปก่อนนะคะ เราแต่งเลยค่ะ นี่คือส่วนข้าง นี่คือช่วงเราต่อเอวนะคะ ตอนที่เราต่อเอว นี่ค่ะ คือส่วนแถบซ้ายมือ นี่เราจะปิดตรงจุดนี้ให้ดูนะคะ ว่าตรงตรงเอว แล้วเราจะมาดูแถบแถบขวามือกันต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่เราได้แล้วคือจับทวิต นี่ค่ะ ส่วนจับทวิตของอยู่ในแถบ ซ้ายมือ เราจะมาดูแถบขวากันต่อค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราตัดเลยค่ะ ช่วงเอว ที่แพทเทิร์นที่เราได้เราตัดเลยค่ะ ช่วงจุดนี้ แถบขวาเราได้แล้ว เราจะมาดูแถบซ้ายกันต่อ เอ๊ะ แถบขวาซ้ายได้แล้ว มาดูแถบขวากันต่อค่ะ แถบขวาตรงจุดนี้นะคะ คือการป้าย การวาดป้ายค่ะ แถบขวามือ เส้นข้างเนี่ยค่ะ เราจะขึ้นอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราวาดเลยค่ะ วาดตรงจุดเนี่ยค่ะ ตรงเกล็ดเนี่ยค่ะ เราวาดโค้งจะเป็นแบบแนวแนวโค้งลงมานะคะ การโค้ง ค่ะ เราตัดได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้คือแถบขวามือนะคะ ค่ะ ที่เราได้แล้ว เราจะมาปิดเกล็ดกันค่ะ เราต้องปิดเกล็ดด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ ค่ะ นี่เราได้แล้วส่วนแถบขวา ค่ะ ที่เราตัดโค้ง นี่แถบขวานะคะ แถบขวา ค่ะ เราจะมาดูตรงจุดนี้กันต่อ เราจะมาตัดตรงจุดนี้นะคะ จุดคอให้ดู เดี๋ยวเราจะมาต่อเกล็ดให้ดูด้วยค่ะ จะได้ไม่งง นี่ช่วงคอค่ะ เราตัดรูปคอเลยนะคะ ตัวนี้เราจะไม่แยกคอนะคะ ถ้าต้องการตั้งมากเราก็จะแยกได้ค่ะ แต่ตัวนี้เราเอาไม่แยกคอค่ะ ถ้าต้องการตั้งเราแยก ค่ะนี่เราตัดได้เลย นี่ค่ะจะเป็นแนวนี้นะคะคือการทำการทำเราจะทำให้ดูเลยว่าคือเป็นแบบไหนช่วงนี้คือการตัดนะคะ ตัดแถบซ้ายเราจะตัดอยู่ในเกณฑ์ช่วงนี้ค่ะคอจะอยู่มาเกณฑ์ถึงจุดนี้เลยค่ะเส้นนี้ เส้นนี้ค่ะเส้นตรง คือจุดนี้เลยค่ะเส้นตรงจุดนี้แต่แถบขวาเราจะยื่นตัดมาตรงจุดนี้เลยค่ะมาถึงเส้นนี้เลยที่เราได้นะคะคือเราจะเกยการติดกระดุมตรงจุดนี้ค่ะและการเข้าเราก็จะไปปิดเกล็ดค่ะปิดเกล็ดแต่เราจะมาเข้าให้ดูนะคะ เราปิดเกล็ดค่ะ นี่ค่ะถ้างั้นเราจะตัดให้ดูก็ได้ค่ะว่าคือจุดนี้คือเราจะทำเราจะมากลิ้งก่อนค่ะ กลิ้งให้ดูเลยค่ะว่าวิธีการทำจะได้ไม่งงค่ะ การป้ายอะค่ะการป้าย นี่คือแถบส่วนขวามือนะคะ ค่ะเรากลิ้งมองไม่เห็นเดี๋ยวขอเป็นคาร์บอนลงมานะคะ แล้วเราจะมาแปะให้ดูค่ะว่าส่วนนี้มันเกยกันแบบไหน ค่ะเรากลิ้งมาแล้วเราตัดเลยค่ะ ค่ะตรงจุดนี้นะคะเราก็จะทำอย่างนี้เลยค่ะ แถบซ้ายเราตัดตรงจุดนี้ นี่ค่ะ แถบขวาอันนี้คือเป็นแถบขวานะคะที่เราทำ ตรงนี้เราจะแปะค่ะจะแปะ ที่เราจะป้ายนะที่เราจะป้าย ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะนำส่วนนี้ค่ะส่วนที่เราป้ายส่วนที่เราทำนะคะคือจะเป็นจุดนี้เราจะเกยค่ะเกยมาตรงจุดนี้นะคะคือเกยมาเลยแล้วตรงนี้เราก็จะเข้าเข้าตรงจุดนี้ค่ะตรงจุดยอดอก นี่ค่ะคือการเข้าเราป้ายเกยมาแถบนี้แล้วตรงนี้เราก็เข้า เข้าจุดยอดอกเนี่ยค่ะเย็บเกล็ด นี่ค่ะเราเข้าได้เลย นี่ค่ะช่วงคอจะเป็นเฉียงแบบนี้ เราจะมาเข้าช่วงเอวที่หน้าให้ดูเราปิดเกล็ดก่อนเราคือนี่คือการเย็บเกล็ดนะคะ การเย็บเกล็ดนี่ก็คือเย็บมาแล้วแถบซ้าย ค่ะนี่คือจุดนี้เราต่อเลยค่ะต่อเอว ตรงจุดนี้ นี่ค่ะตรงแถบขวาแถบซ้ายมือเราจะเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ ทวิตตรงต่อจุดนี้ค่ะทวิตตรงต่อช่วงเอว นี่ค่ะทวิตตรงเอว แล้วตรงจุดนี้นะคะเราก็จะเข้านี่ค่ะซ้อนเลยซ้อนมาตรงจุดนี้นะคะ เข้าเอวนี่ค่ะ ค่ะนี่ช่วงเอวที่เราได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้คือเป็นทวิต เราตัดค่ะตรงนี้คือทวิตที่เราซ้อนสองชั้นทวิตซ้อนสองชั้นนะคะที่เราทำแถบนี้ก็คือเฉียงเฉียงป้ายคอหน้า คอหน้าก็เป็นแบบนี้ค่ะคือช่วงนี้เป็นคอตั้งคอปีนค่ะคอปีน ค่ะเรามาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังก็เหมือนกันเลยค่ะ เอวเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราวาดเลยค่ะ ความยาวจากจุดสะโพกเล็กลงมาประมาณหกเซนเท่ากับชิ้นหน้านะคะ เราวาดเอวเลยค่ะ เอวข้างเราก็จะมาวัดกันเลยค่ะแถบ ตัวนี้คือแถบ แถบขวาแถบขวาก็คือเราเอาแถบนี้มาชนกันนะคะแถบขวาเอาเอวต่อเอวมาให้ ให้ให้ตรงกันนะคะคือเส้นนี้ ที่เราตีข้างขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาวัดแบ่งค่ะ ยี่สิบเอ็ดก็ได้ สิบครึ่ง ตีตรงเลยค่ะ ปลายเกล็ดห้าเซน ขึ้นสองเซน เกล็ดใหญ่เซนจุดสองเท่ากับชิ้นหน้า ตีเลยค่ะ เราวาดคัดบานะคะ คัดบาหลังวาดโค้งเลยค่ะ ค่ะ นี่เราได้แล้วก็นี่คือส่วนชิ้นหลัง นี่ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราจะทำทบ ทบหลังนะคะ ทบ ค่ะ นี่ค่ะ คือส่วนที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะเป็นแบบนี้ แบบเสื้อคอปีน ช่วงข้างหน้าตัวนี้นะคะ เราจะตัด ตัดแล้วเย็บติดกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นป้ายข้างหน้านี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งชิ้นนะคะ ตรงนี้หนึ่งชิ้น ป้ายมาถึงตรงจุดนี้ยาวมาตรงจุดนี้เลยค่ะ ตัดผ้า ค่ะ นี่คือส่วนเอวที่เราได้ นี่คือทวิตตามแบบค่ะ ตามแบบทวิตที่เราทำ ค่ะ ติดตามการสร้างตัวต่อไปได้เลยนะคะ